พี่น้องเอ้ย ฝนตกไม่หยุดไม่หย่อน น้ำท่วมหมดแล้ว ท่วมสวนมะนาวแล้ว ท่วมสะพานแล้ว โอ้ ตกได้ตกดี ตกทั้งวันทั้งคืน จะเหลืออะไรเนี่ย สะพานนี้ นี่เป็นสะพานนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะเดินให้ดู นี่ไงมันเป็นสะพานนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นสะพาน มันท่วมหมดแล้วอะ ท่วมหมดแล้ว สะพานนี้ก็กำลังท่วม เหมือนสะพานมันลอยขึ้นมาเหรอหรือเปล่าไหนลองดู อ๋อไม่ลอย <laughs> แต่มันท่วม แล้วท่วมแล้ว ตกทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะ ว่ามันจะเหลืออะไร ดูท่วมหมดแล้วอ่ะ ท่วมขึ้นมาถึงนี่แล้วอ่ะ โอ้ย ถ้าหากว่ามันยังท่วมอยู่อย่างเงี้ย ก็อันตรายมาก คือน้ำระหว่างน้ำในทุ่งนาเนี่ยกับคลองอ่ะ มันเสมอกันนะคะ มันก็เลยไหลออกไม่ค่อยดี แต่มันก็ไหลออกอยู่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าน้ำในคลองมันก็ดันขึ้นมาด้วย น้ำท่วมสวนมะนาวแล้วพี่น้อง ทำยังไงดีนะคะ จะทำยังไงดี ดูสิมันท่วม มันท่วม มีปลาด้วย มีกบกระโดดจ้ำ ดูต้นมะพร้าวมะนาวเพิ่งจะเอาลงนะคะ มะพร้าวน้ำหอม ก็ท่วมแล้ว ท่วมหมดแล้วพี่น้อง ทำยังไงดี จะทำยังไงดี ตกทั้งวันทั้งคืนนี่ก็ยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ต้นไม้มะนาวจะตายไหมนี่พี่น้อง ต้นไม้ของมะนาวจะตายไหมคะ ดูมะพร้าวก็แย่แล้วอะ น้ำท่วม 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 <laughs> ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มดี แต่น้ำมันจะขึ้นถึงไหมเนี่ย ถ้าน้ำขึ้นถึงก็แย่เลยเหมือนกันนะคะเนี่ย ค่ะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พาพี่น้องมาดูน้ำท่วมสวน ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ